มาในวันหยุดอันสดใส ฟินขับเรือข้ามฝั่งไปเที่ยวชมนกชมไม้เพื่อที่จะหาแรงบันดาลใจในการวาดภาพจู่ๆอาเธอร์นักโทษที่เพิ่งแหกคุกออกมาก็ได้โผล่พรวดออกมาจากผืนน้ำทะเลพร้อมกับปิดปากฟินและสั่งไม่ให้เขาร้องอาเธอร์ได้ถามชื่อที่อยู่ของฟินซึ่งฟินก็ตอบตามจริงและยังบอกว่าบ้านของเขาอยู่ริมน้ำอีกฝั่งแล้วอาเธอร์ก็สั่งให้ฟินไปหาอาหารกับครีมตัดเหล็กมาให้เขาในเช้าวันพรุ่งนี้และห้ามแจ้งตำรวจหรือบอกใครเด็ดขาดไม่เช่นนั้นเขาจะตามไปฆ่าพ่อกับแม่ของฟินฟินก็สวนกลับว่าพ่อแม่ของเขาตายนานแล้วอาเธอร์ก็อึ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นขู่จะตามไปฆ่าฟินแทนจากนั้นฟินก็รีบขับเรือกลับมาที่บ้านเขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับแม็กกี้พี่สาวและโจพี่เขยของเขาให้รู้ในคืนนี้ฟินคิดทั้งคืนว่าเขาจะกลับไปช่วยอาเธอร์หรือไม่จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจไปช่วยในคืนนั้นเลยพอไปถึงอาเธอร์ที่แอบอยู่ในพุ่มไม้ก็ได้ตะโกนเรียกฟินด้วยความดีใจอาเธอร์รีบเอาครีมมาตัดโซ่ตรวนที่ล่ามข้อเท้าเขาอยู่ออกแล้วฟินก็ได้เอาวิสกี้ให้อาเธอร์ดื่มพร้อมกับอาหารในครั้งนั้นอาเธอร์รู้สึกประทับใจในความมีน้ำใจของฟินมากๆจึงชวนฟินขับเรือไปที่เม็กซิโกกับเขาแต่พอไปได้ครึ่งทางก็มีเรือตำรวจขับสวนมาอาเธอร์เลยรีบลงจากเรือแล้วก็ว่ายน้ำไปที่ทุ่นเพื่อหลบตำรวจตำรวจถามฟินว่าทำไมถึงขับเรือมาคนเดียวฟินก็ตอบไปว่าเขาก็แค่เบื่อเลยอยากจะขับชมวิวมาเรื่อยๆจากนั้นตำรวจก็ได้ถามฟินว่าเห็นนักโทษแหกคุกผ่านมาทางนี้บ้างไหมซึ่งฟินก็ตอบว่าไม่เห็นแล้วตำรวจก็อาสาจะลากเรือไปส่งฟินที่บ้านและฟินก็แอบโยนเสื้อชูชีพลงไปในน้ำเพื่อให้อาเธอร์ใส่มันเอาชีวิตหนีรอดต่อไปในเวลาต่อมาโจก็ได้พาฟินไปที่บ้านของมาดามดินมัวเพื่อเสนอตัวช่วยงานเธอมาดามดินมัวเธอรวยมากๆแถมยังครองชีวิตโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้ชาวบ้านต่างพากันล่ำลือว่าหลังจากเธอถูกแฟนหนุ่มหนีงานแต่งงานมาดามก็กลายเป็นคนบ้าเสียสติไปเลยในขณะที่ฟินรออยู่หน้าบ้านเอสเตลลาหลานสาวของมาดามดินมัวก็เดินมาหาฟินฟินตาค้างเพราะเขาทึ่งในความสวยของเอสเตลลาและนี่ก็คือรักแรกของฟินหลังจากเอสเตลลาถามชื่อฟินเธอก็เดินกลับไปด้วยท่าทีที่หยิ่งๆทางด้านของมาดามดินมัวก็ไม่ได้ออกมาเจอโจแต่ก็ยังสอดซองเงินค่าน้ำมันมาให้500 ดอลลาร์โจดีใจมากเขาชวนฟินกลับบ้านทันทีพอกลับมาถึงบ้านแม็กกี้ก็บอกกับน้องชายว่ามาดามดินมัวโทรมาบอกว่าอยากจะให้ฟินไปเล่นเป็นเพื่อนของหลานสาวเธอในวันเสาร์หน้าฟินก็รับทราบแล้วก็เดินมานั่งดูทีวีช่องข่าวทีวีได้ประกาศว่าอาเธอร์นักโทษแหกคุกได้ถูกตำรวจจับแล้วและถูกตัดสินประหารชีวิตในวันพรุ่งนี้พอมาถึงวันเสาร์แม็กกี้ก็แต่งตัวให้น้องชายอย่างหล่อแล้วก็ไปส่งที่บ้านมาดามดินมัวเอสเตลล่าก็เดินนำฟินเข้าไปส่งที่ห้องมาดามดินมัวพอเดินเข้าไปในห้องของมาดามฟินก็ได้กลิ่นดอกไม้เน่ากับฉี่แมวปนกันเต็มไปหมดพอเดินเข้าไปก็เจอมาดามมัวกำลังเปิดเพลงเต้นอย่างสนุกสนานมาดามดึงมือฟินมาจับที่หน้าอกแล้วก็ถามว่าเธอรู้สึกถึงหัวใจที่แตกสลายไหม จากนั้นมาดามก็ขอให้ฟินเต้นให้เธอดูแต่ฟินก็บอกว่าเขาเต้นไม่เป็นเลยจะขอวาดรูปแทนมาดามก็เลยเอาดินสอเขียนคิ้วกับลิปสติกและกระดาษให้กับฟินแล้วก็เรียกให้เอสเตลล่ามานั่งเป็นแบบให้ซึ่งมาดามก็พอจะมองออกว่าฟินชอบหลานสาวของตนเธอก็เลยเตือนฟินว่าระวังไว้ให้ดีเอสเตลล่าจะทำให้ฟินเสียใจภายหลังแต่ถ้าอยากเจอเอสเตลล่าเสาร์หน้ามาที่นี่อีกก็ได้ซึ่งฟินก็ดีใจมากตอบปากรับคำทันทีหลังจากวาดรูปเสร็จมาดามก็เอาซองเงินให้ฟินแล้วสั่งให้เอสเตลล่าเดินไปส่งฟินที่หน้าบ้านพอทั้งสองเดินลงมาถึงบ่อน้ำพุกลางบ้านเอสเตลล่าก็ก้มลงกินน้ำเธอชวนฟินมาดื่มด้วยกันในขณะที่ฟินกำลังดื่มน้ำอยู่นั้นเอสเตลล่าก็ก้มลงจูบฟินทำเอาฟินถึงกับอึ้งยืนตัวแข็งแล้วเอสเตลล่าก็เดินจากไปหลังจากกลับมาฟินก็นั่งวาดรูปต่อในตอนเย็นแม็กกี้ก็เข้ามากอดจูบและให้กำลังใจน้องชายและในเช้าวันต่อมาแม็กกี้ก็ได้หนีไปทิ้งให้ฟินอยู่กับโจซึ่งโจก็ดูแลฟินเป็นอย่างดีและนับจากวันนั้นก็ไม่มีใครเอ่ยถึงชื่อแม็กกี้อีกเลยฟินยังคงไปหามาดามดินมัวกับเอสเตลล่าในทุกวันเสาร์จนทั้งสามสนิทกันมากๆนอกจากนี้ฟินก็พยายามฝึกฝนฝีมือการวาดภาพตลอดเวลาจนกระทั่งฟินกับเอสเตลล่าโตเป็นหนุ่มเป็นสาวในวันนี้มาดามก็ได้ train การเต้นรำให้กับเอสเตลล่าและฟินหลังจากซ้อมเสร็จเอสเตลล่าก็ขออนุญาตป้าของเธอไปงานเลี้ยงที่บ้านของเพื่อนซึ่งมาดามดินมัวก็อนุญาตแต่มีข้อแม้ว่าต้องให้ฟินไปเป็นเพื่อนเท่านั้นทางด้านของโจก็รีบไปหาชุดทักซิโดให้กับฟินเพื่อใส่ไปงานพร้อมกับให้ยืมรถขับไปที่งานเลี้ยงแต่ทว่าเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ฟินเข้าไปในงานเพราะเขาไม่อยู่ในรายชื่อ list ของแขกรับเชิญทันใดนั้นเอสเตลล่าก็มาเคาะประตูรถเธอขอให้ฟินพาไปที่บ้านของฟินเพราะเธอเบื่องานเลี้ยงนี้มากพอไปถึงบ้านเอสเตลล่าก็ตรงไปที่ห้องนอนของฟินเธอพบกับภาพวาดของเธอซึ่งเอสเตลล่าก็ชื่นชมผลงานของฟินว่าสวยมากๆจากนั้นเอสเตลล่าก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาฟินพร้อมกับเอาขาคร่อมไปที่มือของฟินเธอเชิญชวนให้ฟินเอามือมาสัมผัสกับเป็ดน้อยของเธอฟินก็ไม่รอช้าเซตบักเพิงคักๆเขาทำเอาสเตลล่าเคลิบเคลิ้มมากทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่มในขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเอสเตลล่าก็ถอนจูบกระทันหันแล้วก็บอกว่าอยากกลับบ้านฟินก็ถึงกับอึ้งทำอะไรไม่ถูกวันต่อมาฟินก็มาหาเอสเตลล่าที่บ้านของมาดามแต่เอสเตลล่าได้ย้ายไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสแล้วซึ่งฟินก็รู้สึกน้อยใจมากๆที่เอสเตลล่าไม่แม้แต่เอ่ยคำล่ำลากับเขาหลังจากนั้นฟินก็ตัดสินใจเลิกวาดรูปเขาพยายามลืมเอสเตลล่าและใช้ชีวิตแบบหนุ่มบ้านนอกทั่วไปทำมาหากินโดยการออกเรือหาปลามาขายเดินตามรอยของโจพี่เขยจนกระทั่ง7 ปีผ่านไปมีทนายคนหนึ่งชื่อแร็กโนเขาเดินทางมาจากไมอามีแร็กโนมาติดต่อขอให้ฟินเอาผลงานภาพวาดของเขาไปจัดนิทรรศการโดยมีสปอนเซอร์นิรนามต้องการสนับสนุนเขา ซึ่งฟินก็ตอบตกลงแบบงงๆ เพียงเพราะว่าเขาจะได้ตั๋วบินไปนิวยอร์กฟรี แถมยังได้เงินเบี้ยเลี้ยงอีกตั้ง 1,000 ดอลลาร์ ซึ่งฟินก็ได้บอกกับโจว่าเขาไม่ได้วาดรูปนานแล้ว และไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถทำผลงานออกมาได้ดี โจก็พูดออกมาคำหนึ่งว่าไม่มีอะไรยากไปกว่าการได้รับโอกาส ซึ่งนั่นก็ทำให้ฟินมีกำลังใจสู้เพื่ออนาคตขึ้นมาอีกครั้ง แต่ฟินก็ยังสงสัยไม่หายว่าทำไมเขาถึงถูกเลือกให้ไปนิวยอร์ก และอีกอย่างผลงานของเขาก็ไม่เคยไปโชว์ที่ไหนเลย นอกจากเอาไปแขวนโชว์ไว้ที่ธนาคาร ซึ่งครั้งนั้นก็แทบจะไม่มีการพูดถึงจากสื่อเลยเสียด้วยซ้ำเขาเลยมาหามาดามดินมัว เพื่อที่จะถามให้แน่ใจว่ามาดามอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า มาดามก็ปฏิเสธ และเธอก็บอกว่าเอสเตลล่าก็อยู่นิวยอร์กและยังแนะนำอีกว่าถ้ามีโอกาสไปที่นั่นก็รีบคว้ามันเอาไว้เพื่ออนาคตที่ดี แล้วโจก็ได้ไปส่งฟินที่สนามบิน พร้อมกับอวยพรขอให้เครื่องบินไม่ตกไปถึงนิวยอร์กอย่างปลอดภัย จากนั้นฟินก็ได้ไปเจอกับอิริกา ซึ่งเธอก็เป็นคนดูแลจัดการงานนิทรรศการให้กับฟิน และเธอก็ขอให้ฟินวาดอะไรก็ได้ ให้ทันวันงานก็พอ ซึ่งฟินก็ยังงงที่อิริกาดูเหมือนจะเชื่อมั่นในฝีมือการวาดภาพของเขาเป็นอย่างมาก พอถามว่าเห็นผลงานของเขาที่ไหน อิริกาก็ตอบไปว่าจำไม่ได้ รู้เพียงอย่างเดียวว่าชอบสไตล์การวาดของฟิน ฟินเริ่มลงมือวาดอีกครั้ง เขาพยายามหาแรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สัตว์ สิ่งของ พอวาดไปได้สักพักเขาก็เกิดหิวน้ำ เขาเลยเดินไปกินน้ำที่บ่อน้ำพุ ในขณะที่กำลังดื่มน้ำ เอสเตลล่าก็บังเอิญเดินมาเจอพอดี แล้วก็ได้ก้มลงไปดื่มน้ำ แล้วก็จูบฟินในเวลาเดียวกัน ฟินตกใจมาก เขาอึ้งที่รู้ว่าผู้หญิงที่จูบเขาคือเอสเตลล่า ทั้งสองทักทายพูดคุยกันไม่นาน แล้วเอสเตลล่าก็ต้องรีบไปธุระ และยังบอกอีกว่าถ้าอยากเจอกันพรุ่งนี้ให้ไปที่ร้านอาหารโบโรขับตอน6 โมงเย็น เธอมีนัดกับเพื่อนๆที่นั่น วันต่อมาฟินก็ไปตามนัด แล้วเขาก็ได้รู้ว่าเอสเตลล่านั้นมีแฟนแล้ว ชายคนนั้นคือวอเตอร์ ซึ่งนั่นก็ทำให้ความหวังของฟินแตกสลายอีกครั้ง เอสเตลล่าบอกกับทุกคนว่าฟินคือเพื่อนสมัยเด็กและเป็นรักแรกของเธอ แล้วเอสเตลล่าก็ได้เสนอตัวเป็นแบบให้กับฟินต่อหน้าต่อตาวอเตอร์ เหมือนกับว่าเธอกำลังเล่นกับความรู้สึกของชายทั้งสองคนอยู่ วันต่อมาเอสเตลล่าก็มาที่อพาร์ตเมนต์ของฟิน เพื่อที่จะเป็นแบบให้ฟินวาด ฟินที่กำลังนอนอยู่ก็ถูกปลุกขึ้นมาด้วยความงงๆ เขารีบเตรียมอุปกรณ์วาดรูป สักพักเอสเตลล่าก็ถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมด ฟินก็ถึงกับว้าว จอนก็ว้าวด้วย เขารีบวาดรูปในแต่ละท่วงท่าที่เอสเตลล่าโพสจนได้ออกมาเป็นสิบสิบภาพ ถ้าเป็นจอนคงวาดไม่เสร็จแน่นอน สักพักเอสเตลล่าก็ใส่เสื้อแล้วก็เดินออกไปเฉยๆ พร้อมกับพูดทิ้งท้ายว่าเธอต้องรีบไป เธอมีนัดทานดินเนอร์ ฟินก็รู้สึกเซ็งมากๆ เพราะเขาคิดว่าจะต้องได้ดื้อๆดื่มกับเธอแน่ๆ แต่ผิดคาดครับ ฟินตัดสินใจรีบวิ่งตามเอสเตลล่าออกไป แล้วก็ขึ้นแท็กซี่ไปกับเธอ เพื่อถามว่า ทำแบบนี้ต้องการอะไร แต่เขาก็ไม่ได้คำตอบใดๆ ในเวลาต่อมาวอเตอร์ได้แวะมาหาฟินที่อพาร์ตเมนต์เพื่อถามหาเอสเตลลาและวอเตอร์ก็ได้เจอกับภาพวาดของเอสเตลลาซึ่งเขาก็รู้สึกหึงมากๆวอเตอร์เล่าว่าก่อนหน้านี้เขาลังเลที่จะขอเอสเตลลาแต่งงานและตั้งแต่ฟินเข้ามามันทำให้เขารู้ว่าเขารักเอสเตลลามากแค่ไหนและวอเตอร์ก็บอกกับฟินว่าเขาจะขอเอสเตลลาแต่งงานซึ่งฟินก็แอบชอกช้ำอยู่ในใจกับประโยคนี้ในเวลาต่อมามาดามดินมัวก็ได้ส่งจดหมายมาถามฟินว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ฟินเชื่อว่าการที่เขามานิวยอร์กต้องเป็นฝีมือของมาดามดินมัวแน่ๆแต่แค่เธอไม่ยอมรับมันและฟินก็คิดเอาเองว่ามาดามอยากจะช่วยให้เขามีฐานะทางสังคมเพื่อที่จะเทียบเท่ากับเอสเตลล่าว่าแล้วฟินจึงตัดสินใจใช้โอกาสนี้เขาสั่งให้ทนายกับอิริกาซื้อโฆษณากับสื่อให้เขียนข่าวโปรโมทนิทรรศการโดยใช้ชื่อว่ารูปวาดของหนุ่มชาวประมงจากฟลอริดาฟินตั้งใจทำงานอย่างหนักเขาเริ่มแต่งตัวดีปรับตัวให้เข้ากับสังคมนิวยอร์กมากขึ้นอยู่มาวันหนึ่งเอสเตลล่าก็ได้นัดเจอกับฟินเพื่อที่จะบอกข่าวดีว่าเธอกับวอเตอร์กำลังจะแต่งงานกันพอฟินได้ฟังเขาก็เสียใจมากเขากัดฟันอวยพรให้ทั้งสองมีความสุขมากๆก่อนที่จะเดินออกมาทันทีพอวันงานเลี้ยงหานายทุนของฟินมาถึงฟินก็ไปร่วมงานด้วยเขามองหาแต่เอสเตลล่าเพื่อต้องการที่จะปรับความเข้าใจกันอีกครั้งและขอร้องให้เธอล้มเลิกการแต่งงานนี้ซะแต่เอสเตลล่าก็อยู่กับวอเตอร์ตลอดเวลาทั้งสองอยู่ในงานไม่นานก็ออกจากงานไปเพราะทั้งคู่มีนัดทานดินเนอร์กันที่ร้านอาหารจีนฟินตัดสินใจทิ้งงานเลี้ยงและยกเลิกการนัดเจอนายทุนเขารีบตามเอสเตลล่ากับวอเตอร์ไปที่ร้านอาหารทันทีนาทีนี้หญิงต้องมาก่อนฟินได้เดินเข้าไปขอเอสเตลล่าเต้นรำต่อหน้าต่อตาวอเตอร์ซึ่งเอสเตลล่าก็ยอมวอเตอร์กับเพื่อนก็ทำท่าทีงงๆทั้งสองเต้นรำกันสักพักก็พากันเดินออกมาจากร้านแล้วก็จูบกันอย่างดูดดื่มท่ามกลางสายฝนแล้วทั้งสองก็วิ่งฝ่าสายฝนไปที่อพาร์ตเมนต์ของฟินแล้วก็ดื้อดื้อดื่มกันอย่างเร่าร้อนหลังจากเผด็จศึกเสร็จเอสเตลล่าก็บอกว่าพรุ่งนี้เธอจะกลับไปเยี่ยมมาดามดินมัวและสัญญาว่าจะกลับมาให้ทันงานนิทรรศการของฟินแน่นอนและแล้วงานนิทรรศการก็มาถึงมีผู้คนมากมายมาร่วมงานและให้ความสนใจอย่างมากฟินก็เอาแต่มองหาเอสเตลล่าแต่ไร้วี่แววว่าเธอจะมาแล้วโจก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับฟินด้วยแต่ดูเหมือนว่าฟินจะไม่ค่อยชอบพฤติกรรมของโจสักเท่าไหร่ที่ชอบคุยเสียงดังตามแบบฉบับของหนุ่มบ้านนอกแถมยังแสดงภาษากายเหวี่ยงแขนไปมาจนปัดโดนถาดแก้วแชมเปญของพนักงานเสิร์ฟแล้วก็หล่นแตกกระจัดกระจายฟินทนไม่ไหวเลยตะคอกใส่โจให้หยุดโจแอบน้อยใจเขาขอโทษฟินพร้อมกับเดินออกจากงานไปฟินก็วิ่งตามไปง้อโจแต่โจก็บอกว่าวันนี้เป็นวันของนายทำให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงเขาพร้อมกับอวยพรให้ฟินและยังบอกอีกว่าเขาภูมิใจในตัวฟินมากๆแล้วผลงานภาพวาดของฟินก็ถูกซื้อไปจนหมดในเวลาไม่กี่ชั่วโมงฟินดีใจมากเขาตัดสินใจไปบอกข่าวดีนี้กับเอสเตลล่าที่บ้านว่าตอนนี้เขารวยแล้วและมีฐานะเทียบเท่ากับเธอไม่ต้องกลัวที่จะรักเขาอีกต่อไป แต่ฟินก็ต้องผิดหวัง เพราะเขากลับมาเจอมาดามดินมัวแทน ซึ่งเธอเดินทางมาที่นิวยอร์กเพื่อมาร่วมงานแต่งงานของเอสเตลล่ากับวอเตอร์ มาดามดินมัวก็บอกกับฟินว่าฟินเป็นแค่เครื่องมือที่เอสเตลล่าใช้กดดันวอเตอร์ให้ขอเธอแต่งงาน และมาดามก็ยอมรับว่าเธอใช้ฟินเป็นบททดสอบให้กับหลานสาวเท่านั้นตั้งแต่แรก ฟินที่ได้ยินแบบนี้เขาแทบหัวใจแตกสลาย เขาจับมือมาดามมาทาบที่อก แล้วก็ถามว่ารู้สึกถึงหัวใจที่แตกสลายไหม เหมือนกับที่มาดามเคยทำกับเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน แล้วฟินก็เดินออกไปทันทีด้วยความเสียใจ แล้วมาดามดินมัวก็ร้องกรีดด้วยความเสียใจที่เธอเป็นต้นเหตุ เธอสอนหลานสาวให้เป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เธอได้เข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดของฟิน จากนั้นฟินก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา แล้วก็เจอกับชายคนหนึ่ง ชายคนนี้ขอความช่วยเหลือเขาเพื่อยืมโทรศัพท์โทรหาตำรวจ เนื่องจากว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์ตามล่าเขา ซึ่งฟินก็ยินดี หลังจากชายคนนั้นโทรหาตำรวจเสร็จเขาก็ถามฟินว่านายชื่ออะไร แล้วชายคนนั้นก็รู้ว่าชื่อฟิน จากนั้นเขาจึงถามต่อว่าจำเขาได้ไหม พร้อมกับเอามือปิดที่ปากฟิน และนั่นทำให้ฟินจำได้ว่าเป็นอาเธอร์นักโทษชายแหกคุกที่เขาเคยช่วยไว้นั่นเอง แล้วอาเธอร์ก็เล่าว่าหลังจากถูกจับไปครั้งนั้นก่อนวันประหารเขาก็แหกคุกออกมาอีกครั้ง เขาหนีไปอยู่ต่างประเทศ และเพิ่งจะกลับมาอเมริกา อาเธอร์ก็ขอตัวกลับก่อน แต่ฟินเห็นว่าชายพวกนั้นยังรอเล่นงานอาเธอร์อยู่ เขาเลยอาสาพาอาเธอร์ออกทางด้านหลังตึกเพื่อที่จะไปที่สถานีรถไฟ แล้วอาเธอร์ก็ได้บอกว่าเขาภูมิใจในตัวฟินมากๆ ที่มีอนาคตและประสบความสำเร็จ และก็ขอบคุณฟินมากๆที่วันนั้นมีน้ำใจให้กับเขา ทันใดนั้นชายกลุ่มนั้นก็ตามมาเจออาเธอร์ที่สถานีรถไฟ ฟินกับอาเธอร์ก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถไฟ แต่สุดท้ายก็มีชายหนึ่งคนในกลุ่มนั้นขึ้นรถไฟมาทัน มันเลยวิ่งเข้าไปแทงอาเธอร์หลายแผลก่อนที่จะวิ่งหนีไป เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ฟินช่วยอาเธอร์ไว้ไม่ทัน ฟินทำได้แต่เพียงพยุงเขาให้มานั่งพัก แล้วอาเธอร์ก็สารภาพว่าเขาเป็นคนจัดฉากเรื่องนิทรรศการทั้งหมดขึ้น เพื่อที่อยากจะตอบแทนความมีน้ำใจของฟิน รวมถึงเขาจะยกมรดกทั้งหมดให้กับฟิน แล้วอาเธอร์ก็สิ้นใจตาย ในเวลาต่อมาฟินตัดสินใจกลับไปหาโจ ซึ่งโจก็แต่งงานมีภรรยาและลูกเล็กหนึ่งคน โจดีใจมากที่ฟินกลับมา หลังจากนั้นไม่นาน มาดามดินมัวก็เสียชีวิต ส่วนบ้านของเธอก็ถูกซื้อไปแล้วกำลังจะเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านจัดสรร ฟินก็เลยตัดสินใจกลับไปที่บ้านของมาดามดินมัว ก่อนที่มันจะถูกรื้อเพื่อระลึกถึงความหลังทำให้เขาได้พบกับเอสเตลลาและลูกสาวของเธออีกครั้ง ซึ่งเอสเตลลาก็เพิ่งหย่ากับวอเตอร์เมื่อไม่นานมานี้ ทั้งสองได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกัน และเอสเตลลาก็ขอโทษฟินที่เธอทำร้ายจิตใจเขาหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งฟินก็ให้อภัย แล้วทั้งสองก็จับมือกัน พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ